เอ้ยแมงขนูนแมงขนูนเยอะนี่ป๊อดสุดยอดเลยนี่พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ แมงขนูนเลยต้อยพี่น้องเอ้ยแมงขนูนงามแต่แต่พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ ทำนี่ก้อยนี่ก้อยนี่พี่น้องโอ้ลงมาเลยนี่ บ่นี่ นี่นี่พี่น้องนี่อ๋อนี่ บ่ใส่ชุดพอแน่ได้เลยพี่น้อง พอแท้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่มามันมืดเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาเอาแมงขนูนแมงขนูนเยอะนี่ นี่ พาพี่น้องมาแมงขนูนเยอะสดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยนี่นะนี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่ แมงขนูนเยอะพี่น้องมันกินใบมาแหะพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยนี่
ใช้กระจกนี้
เห็นตื้ออยู่ปอเธอ เดี๋ยวสิเอาไปที่คักๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อโอ้ยนี่นะนี่เห็นบ่นี่
กลางกลาง
นี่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 เห็นบ่มันกินกระปุกกระปั๊มอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ต่ำๆนี่ ก็พอแต่นี่มีแต่แนวอยู่ในกินนี่มือแนวอยู่ในกินนี่โห อ่าที่โธโห <laughs> นี่ มาแหะเด้อเด้อเด้อต่อยเอาพี่น้องเอ้ยต่อยเอาคักๆนี่ อืม เอานมลงมาให้นมลงมา จัดไป เอาขันจองเลยขันจองเลย
จองมา
ขันจองให้ขึ้นมาเออใส่ขันจองพี่น้องเลยเอามาเนี่ยนี่แป๊บ สูตรเด็ดนี่คักฮาดพอแต่เฮ็ดนี่ นี่ นี่นี่ขึ้นขึ้นลงมานี่ นี่ นี่กระดูกสูตรเด็ดสูตรเด็ดพี่น้องเอ้ย
ดูเด็กพอเตะ
อืม โอ้ โอ้ เออเต้นี่ เต็มมายะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ โอ้เธอ เอาเด้อพี่น้องเด้อเก็บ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 พี่น้องเอ้ย โอ้คักหลีลายลีเนาะเฮ้ย นี่ชิเลอร์อันกระตุกฮะมันไปไม่ได้นี่ ไปก็บ่ได้ไปไกลแล้วตกลงนี่หมดนี่ มันชะเล่าแล้วมันจะตกลงขี้ดินพี่น้องเอ้ยกระปุกกระปั๊มอยู่นี่
ตุกมาที่ตุกมาที่
ตุกมาเฮ้ย เชือกกระตุกนี่ อ๋อเธอ
หลาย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 
หลาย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 โอ้เธอ
นี่นะเจ้า
แม่ขนูนบักเยอะเลยพี่น้องเอ้ยช้ำนี่ก้อยนี่ก้อยอยู่นี่ ฮะ
เจ้าตัว
เอ้าโทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตายแล้วเฮ้ย เก้ากะสต้อยชะคู่ ต้อยชะกระตุกมันสบายพี่น้องเลย เมื่อแบบสดๆเลยนี่โคกินโอ้ยแซ่บๆมันๆนะพี่น้องเลย
หลายเด้อ
ลายดี ครับ แตกทะลุอยู่นี่ มันกินใบมะแฮะพี่น้องเลย โอ้เธอลงมาเลยพี่น้องเอ้ยทำกองพ้นนี่ โอ้เธอโอ้ โอ้ โอ้เก็บเอาก่อนพี่น้องเก็บเอาก่อน แมงขนูนเยอะเลยพี่น้องเอ้ย ตัวลุ้นใบอยู่ในกกขามนะมันกินใบมะขามอ่อนนะมันน้อย จับปอมนี่ มันกำงาม เก็บชักกระตุกโอ้เธอ มันสบายเก็บชักกระตุกโอ้
แลบต้มกูชมลงมานะวันนี้มะ กูชมเลยนี่นะ
อ๋อเธอ เลิกพลายกระกระโดดนี่ กลางคืนแล้วมันจะมากินใบมะแหะนี่พี่น้องเลย บ้านพี่น้องจักเจริญใบนั่นเลยเนาะ เจริญกกเลยนะพี่น้องเลย
แม่งหนูมีมาได้
ลายคักลายเนี้ลายเทลายวาพี่น้องเลย คู่ปีมับชื่อใด
ตามท้องตลาดนี้
มะแหะอันแบบนกกินนะนะมะมันนะพี่น้องมันชุกแดงๆนะพี่น้อง
เมื่อไป
อืม อ่าทางนี้เด้อนี่ลายเลยยังลายเลยนี่แต่ละขี้เล่กับมู
โอ้ยโลแปดสิบพันเด้อพี่น้องเด้อ ออเดอร์มาออเดอร์มา จัดส่งพี่เลย
จักต่อยแล้วพี่น้องเอ้ยกับปุกกระปั๊มอยู่นี่ โอ้ มีแต่แม่งขนูนในต้อยนี่ โอ้โอ้เธอ งามแต่แต่พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ อืม ทำนี่ก้อยนี่ก้อยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ก้อยนี่สีนี่ได้ น้องเอ้ย ลายแต่แต่ อืม เออบ้านพี่น้องจะกิมีหรือบ่พี่น้องเอ้ย บ้านพ่อแต่นี่พอได้กินได้ กินใบมะแหะ กลางเว้นมันจะไปเฮ็ดเป็นขู่อยู่พี่น้องมันลงตามเงาไม้น้อยๆไม้กองกิ้วไม้ ไม้น้ำเต้านี่แหละ โอ้ เข้ากระตุกพี่น้องเลย หลายในกระตุกพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ โอ้ยหลายนี่พี่น้องเอ้ย อืม สมัก ในสมักพี่น้องเลย นี่พี่น้องเอ้ยต่อยซึกกัน กระตุกเลยมันนี่โอ้ โอ้อ๋อ แม่งขนูนเลยต่อยพี่น้องเอ้ยแม่งขนูน โอ้อ๋อเต้นำน้อยพอละ ต่อยใช้กระตุกมันสบายนะพี่น้องเลยโอ้เต้ เป็นกองพ้นพี่น้องเลย โอ้ยมันแข้งมันแข้งเอาเวลามันนี่ไปเอาแม่งขนูนโดยเฉพาะเลย อ๋อเต้พี่น้องเลย พี่น้องเลย แล้วแต่ผู้ชี้เยอะกินนะพี่น้องเลยย่ามมันกลางเว้นมันจะ อยู่แต่พี่ดินเมล็ดคุยแม่งกระนูนเยอะนี่นะ ย่าม กลางคืนเราไปกินใบมะแฮอ่อน มะแฮอ่อนนะพี่น้องเลยหาต้อยรถบ้านพอเริ่มมีนะ คักอะไรพี่น้องเลยมันนี่ นี่แล้วแต่ผู้ชี้เยอะได้บอกว่าจิโคต่ำดิบก็สุดแล้ว ที่เคยกินพี่น้องมันไม่ขนุน พอเตะนะ เฮ้ยไม่โคไม่ขนุนเนี่ย สดๆเลยเนี่ยไอายทวนเนี่ย โอ้ อ่าเถอะ โอ้ ถึงจะเต็มหม้อพี่น้องเลย ลายเลย ไม่แข็งพอเนี่ย หอมเตะตังตะตวด